พระวรสารโดยท่านนักบุญมาระโก เวลานั้น ธรรมจารย์คนหนึ่งเข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ได้ฟังการโต้เถียงเรื่องนี้ และเห็นว่าพระองค์ทรงตอบได้ดี จึงทูลถามพระองค์ว่า บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกกว่าบทบัญญัติข้ออื่นๆ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า บทบัญญัติเอกก็คือ อิสราเอลเอ๋ย จงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเรา ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน สุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญา และสุดกำลังของท่าน บทบัญญัติประการที่สองก็คือ ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ไม่มีบทบัญญัติข้อใดยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ ธรรมจารย์คนนั้นทูลว่า พระอาจารย์ท่านตอบได้ดี จริงทีเดียวที่ท่านกล่าวว่า พระเจ้ามีแต่เพียงพระองค์เดียว และนอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นเลย การจะรักพระองค์สุดจิตใจ สุดความเข้าใจ และสุดกำลัง และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองนี้มีคุณค่ามากกว่าเครื่องเผาบูชา หรือเครื่องสักการะบูชาใดๆทั้งสิ้น พระเยซูเจ้าทรงเห็นเขาพูดอย่างเฉลียวฉลาดจึงตรัสว่า ท่านอยู่ไม่ไกลจากพระอาณาจักรของพระเจ้า หลังจากนั้นไม่มีผู้ใดกล้าทูลถามพระองค์อีกเลย ข้อคิดจากพระวรสาร โฮเชยา ประกประกาศกแห่งความรักที่สุด ให้อภัยที่สุด และเรียกร้องตามหาที่สุดให้กลับมาสู่ความรัก โฮเชยา พระเจ้าสั่งให้ไปแต่งงานกับนางโกโม นางเป็นโสเภณี เพื่อชีวิตของโฮเชยาที่รักนาง รักนางเสมอ แม้นางจะทิ้งไปขายตัว เปรียบดังประชากรอิสราเอลที่ไปหาพระเท็จเทียมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พระเจ้าก็รัก อภัย และพากลับเสมอ แม้โกรธมากแต่ก็ทรงอภัย เพราะทรงเป็นความรักมั่นคงและสัตย์ซื่อในความรักนั้น คำว่าเคเซตและเอเมต คือความรักมั่นคงและความและความซื่อสัตย์ เพราะพระเจ้าทรงเป็นเช่นนั้นเสมอไป เทศกาลมหาพรตคือเวลาของการกลับใจ เพราะความรักของพระเจ้าและความสัตย์จริงของพระองค์ บัญญัติสูงสุดคือความรักนี้เอง